เขียวนี้ไม่เคยเห็นว่ะ
น่าจะเมาอยู่นะ
<laughs> ลำมน
90ไหมตัวนี้ไม่น่าไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่มีป้าย 1 2 3 4แล้ว
เจอแล้ว
ตัวใหม่
เห็นละ ตัวนี้นี่
อ๋อ
<laughs> ตัวนี้ทัวร์ครั้งที่สองของ Slipknot นะ ทัวร์ยุโรป
โอ้โหนี่87 นะเนี่ย
อ๋อใช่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 ตัวนี้80
โคตรกิฟเลย
เดี๋ยวมันต้องเจอซองตัวเองแน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วต้องเลย มี Blackfire แล้วก็
อืม
จำไม่ได้มีอะไรอีกผมจำไม่ได้เหมือนกันเลย ต้องเจอแน่นอนเดี๋ยว
Blackfire Hood ใช่ไหม
ใช่ Blackfire Hood สีแดงไอ้สีกลม
โอ้น้ำวงอะไรวะอ๋อ The Eagle
BG ไอ้เกิลนะ
ไอ้ตัวนี้ก็ใช้ได้ป่ะต้อง
อีเกิล
The Eagle
เหลืองเลยนะ
เจอซี่เจอซี่
อันนี้ Scorpion ซื้อมาใส่เอง
ลายแบบนี้สวยดี
คิตตี้มาแล้ว
ซี่มาแล้ว
คิตตี้ไป Danish นะเว้ยตัวนี้
ฮะไปอะไรนะ
โดเรมอน เท่แต่ละตัว
มันวงเดนมาร์กไง
อืม
ใช่ผู้หญิง
โหคอติด
มีวินเทจแน่นอน
ใส่ได้ด้วยนะ
ได้เลยโอ้เนี่ย
โอ้โหเสียดายตัวนี้นะ
ไม่น่าขาดเลยนะ
อืม แต่ว่ากลิ่นอย่างเงี้ยไม่ตาย
นี่เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันเสื้อขาดอ่ะพี่มีขาดไหมมีขาดสักหน่อยวะ
เนี่ย
อืม
เนี่ยมึงก็ไปทำเองก็ได้
เออ
ทำแบบไม่ต้องตั้งใจอ่ะ
แต่ว่าแปะผ้ากาวก็อยู่แล้ว
เอาไหมเดี๋ยวผมเอาให้ว่าเกามีเต็มอยู่โอ้โหโซดอม
อ่ะ
เท่โคตรโหดอ่ะ
ลองตัวนี้ก็ได้เว้ย
โอ้โห
อย่างโหดอ่ะโหแม่งโคตรสวยเลย
เยส
นี่4,800
<laughs> โซทอมแขนยาว
โคตรเจ๋งอ่ะ ไฟโอ้โห
Stilwell Papa Roach Papa Roach นี่น่าจะเอาขายออกง่าย
นูขายได้อยู่แล้วแหละพี่
อืม
ขายง่ายได้เปิดมาเจอซองตัวเองแน่นอน <laughs> บุตรี
ส่งเสื้ออะไรมาให้ทีใช่ไหม
การ์ตูน Underoath Underoath XL ด้วยนะไม่หายากเลย
โห
<laughs> Underoath XL
ได้อะไรวะ อ๋อ
XL
ไปสวย
ก็ซื้อมา
มีอะไร
แม่งคอแม่งแน่นอนจริงเนาะชอบจริงแม่งเสื้อแน่นอน
เฮ้ย วางผิด ชอบเสื้อยุโรปด้วยเสื้อยุโรปแม่งคอแม่งใหญ่ไอ้คอมันนี่เนี่ย
บิลลี่ไอดอลนะบิลลี่ไอดอลโอ้โห
หนา โอ้โห เรียเอาเลย
จิงกลิ้น
อันนี้ เชิ้ต เอ้ยไม่ใช่กางเกง
เฮ้ย
มาได้ไงอ่ะ เฮ้ย
ซื้อกางเกงด้วยเหรอ
มันยึดมีอยู่เฮียตัวนี้กูซื้อได้เหรอวะเฮีย
เอาจำไม่ได้
น่าจะใส่ไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย
อ๋อใช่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 รีวายป้ายขาว ป้ายเก่า
โอ้โหนี่อะไรวะเนี่ย รถเก่า
อ๋อนี่วงไอ้นี่ไงวง
วงเยอรมัน
วงเหรอ่ะ เออมันเหมือนฮัตเกอร์ดูอ่ะเขียนคล้ายๆกันอ่ะ
โอ้ดิควิน
ไม่รู้จักว่ะแต่ว่าวงนี้
เนี่ยเดี๋ยวไว้ตัวนี้ original ไว้ตัวนี้
เออ
โอ้ยเบอร์เดคิน ไอเติ้ลมีนี่หว่าอะไรนี้
อันนี้วินเทจ Thundercat ทันไหมว่าเบสเกิดทันไหม
ไม่ทันบางทีแต่เคยเห็นนะ
การ์ตูนที่มัน
รถมอไซค์ ใช่ป่ะ
Thundercat อะ
ทันเดอร์แคทไง
คืออะไรวะพี่ไม่ทันวะ ยี่ห้ออะไรนะ Thundercat
Linkin Park นี่ออกชัวร์ต้อง
แน่นอน ปี2000ต้นๆ2001วะไม่แน่ใจ
น่าจะได้สัก
ดีโอราป่ะเอออะไรวะ ไฮบิทอรี่อ่ะ
นี่อะไร
ไม่ตัวนี้น่าจะ2,400นะไม่ผิด น่าจะ Meteora
เรโอล่าแหละ
หลายพ่นนะใช่ Meteora
เพราะว่ามีตัวเนี้ยเอ้ยมันนี่มันเป็นชุดหุ่นยนต์แล้วอ่ะ
อืม
ที่หน้าปกหุ่นยนต์อ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ Reanimation นะ
เพราะมันเนี่ยปุ๊บ เหมือนหุ่นยนต์อ่ะเพราะถ้าเป็นที่น่าอะไรมันจะ
ตัวนี้นี่ถ้าจำไม่ผิดมาจากบัลแกเรีย
จากบัลแกเรียเลยอ่ะ
โอ้โห
เหี้ย
มาได้ไงวะ
มาไกลจริงๆอ่ะ
กว่าจะถึง สรุปแล้วไม่เสื้อวินเทจเยอะ อันนี้กาวิตี้
โอ้โหย
นี่ มึงซื้อเจ้าไหนเยอะสุดวะ
อ๋อนี่ทีเด็ดมาทีเด็ดมาแม่งเหลืองหมดแล้ว
เหลืองมาแล้ว
แม็กสเตเดียม
โดยโด
นะตัวนี้โชว์ได้
อีจ่ารอยิ้มงานตอนนี้
ป้ายยุโรปเหรอเบส
91ครับ
ว่า
ไปยุโรป
ป้ายสั้น มันม้วนเหรอตอนป้าย
ม้วนม้วนม้วน
อะไรวะ
พิซซ่า
เดี๋ยวเก็บถุงมันเดี๋ยวว่า
ยุโรป
บัวปี2009
ตัวนี้น่าจะยังไม่ไปเท่าไหร่
ยังไม่แรง
ตัวนี้ซื้อมาใส่
เจ๋งว่ะ
คิวสวิต นี่
บัตรแฮดบิน ไม่ค่อยเจอนะ วงบัตรแฮดบินนะ วง
แน่นอนต้อง
เออ
จอห์นวิกไม่รู้จักเหรอ
ที่ รู้จักอะไรพี่
ตัวนี้ bootleg ตัวนี้ bootleg
บุลเล็กอยู่แล้วเนี่ยป้าย
เฮเจอร์ดูแม่งสกรีนเรืองแสงด้วย ไม่ใช่เรืองแสงนี่เรียกว่าอะไร
ประเทศ
กากเพชรกากเพชร
เรียต็อกแล้วเนี่ยตัวนี้สองตัวได้มาสองตัว
เวลวับ Mortal Kombat ด้วย
ป้ายอะไร ป้ายอะไร
บอล อะไรเอามาเอาจับมารวมกันหน่อย
ปันเหรอ โชว์ทีละตัวก็พอ เฮ้ยสามตัวสีไม่เหมือนกันไหมตัวนี้ไม่เหมือน
อันนี้สีกรมนะเนี่ย
อีกสองตัวสีม่วง
อะไรวะ
ป้ายเดียวกันนะ
ออสปอร์ตมีเดลต้า
โอ้ยทีนี้เอาอันนี้เก่ากว่า
ออสปอร์ตไม่เด็ดไม่เก็บเดี่ยวด้วย เดลต้าเก็บเดี่ยวป่ะไม่เดี่ยว เดลต้าก็ไม่เดี่ยว
ตัวนี้มัน2,000ต้นๆนี่ใช่ไหม2,001ไหม ไม่ผิด
ใช่ใช่ หลัง2,000มาแล้ว ภาพทั้งนั้นเลย
แต่ถ้าตัวจริงๆถ้าตัวโหดๆน่าจะอยู่ในลังใหญ่ด้านหลัง
แต่อกก็น่าจะ L นะ
ตัวแจมแน่นอนตัวนี้
ไม่ทราบ
นี่ดูแบบ
เห็นนิดนึงรู้เลย
วิวัฒนาการของสีสมัยก่อนกับสมัยนี้เนาะ
เมื่อก่อนเยอะนะลายเนี้ย ได้โคตรบ่อยอ่ะ
ในตัว
92ตัวเนี้ย
นี้แม่งซัดกับไอ้นั้นต้องอยู่ต้องเห็นนะตัวนี้
แน่นอน 92 1000%อ่ะเนี่ยเห็นปะจำได้ตัวเนี้ย
ที่มีสองตัวตัวนี้ตัวที่สองอีกตัวหนึ่งมันอะไรวะ ไม่มีป้ายเห็นตัวนี้มีป้ายเลยไม่ไหวเอา
โอ้ปักเอสเตล่า
ล็อกเดท 90ดูด้านหลังตัวนี้
โอ้โห
ลูก้า
ตัวนี้เรียกว่า 2XL ต้อง
เฮ้ยอันเนี้ยสวย
เชียร์ โคตรเชียร์เลย
ทำไม
ชูขึ้นมาดูก็จะรู้เปล่า
ไซส์ L ไปออฟสิน
เสื้อเด็ก โอ้กูซื้อเสื้อวินเทจเยอะเว้ย
เยอะนะเยอะเนี่ยเยอะกว่าวงแล้วเนี่ยที่แกะมาเนี่ย หยิบได้แต่วินเทจ
นี่คาวบอยอ่ะ
หมอเกลโก้
พวกนี้แปลกๆนี่ซื้อใส่
ถุงแปลกๆนะถุงแบบนี้นะ
แต่ก็ใส่ไม่ทันนะ
สีเนี่ยไม่เคยเห็น แอโร่
นี่ตัวนี้ก็ในกระแส Aerosmith Optima ปิดปุ๊บมีคน inbox เลย กูอยู่ เวียดนามกูจะขายได้ยังไง
อ่ะกางเกง อย่าบอกนะบิ๊กกี้
ไม่ รีวายธรรมดา
เกือบโดนกล้องเมื่อกี้ พี่ต้องมาช่วยแกะหน่อยดิ
เดี๋ยวก่อนเอาเลย
แกะไปเรื่อยๆนะ
ไม่ถ้าในกองนี้น่าจะไม่เจอตัวโหดๆต้องเพราะว่าเป็นตัวที่เราบิดทั้งนั้นแต่ถ้าจะเอาตัวโหดไปดึงลังข้างหลังออกมา501
โอ้ย เบอร์เรา
โอ้โห
สวยสวยแต่ว่าพวกกางเกงยีนนี่มาแม่งกลิ่นเหม็นยิบหาย
ดิมมิว โอ้โหปี2000 กว่า2000
ธรรมดา ตัวเล็กจังวะ
โอ้มันกว้างอ่ะ
อ๋อไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก
ซูเปอร์แบล็ค
เมทินเฮดอะพี่เอาไปดิ เดสต็อกเลย
ตอนนี้น่าจะค้างอยู่ที่อเมริกาประมาณ50กว่าตัว
จริงเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวตัวที่เด็ดเดี๋ยวตัวที่เด็ดมาเดี๋ยว จะบอกต้องรู้คนเพิ่งบอกต้องไปไม่ได้บอกคนอื่น
โอ้โหอันนี้ ซักซีดเองหรือว่าไงเนี่ย
เช็ดเท้า
ฮะพี่ทาม
เฮ้ยมันผ้าสีนี้หรือว่ามันซีดเองวะ
ไม่กูซื้อเพราะว่าผ้ามันสีนี้
เออ
กูเหี้ย สีมันแปลก
เออไม่มึงตั้งใจแบบเฟดแบบว่าเสมอตัวมาก
ตัวนี้ก็ขึ้นได้นะตัวนี้ป้ายเก่า เทล่า
H2O พี่ทำอะไร
ต้องตัวโหดต้องลากลังใหญ่ออกมาเลย เพราะว่าในพวกนี้มันน่าจะเป็นแบบ
ธรรมดานะ
ยิบย่อยยิบย่อย
มันนาที
เพราะว่าลังใหญ่มันจะเป็นของต่างประเทศ
บอกเนี่ยครับเสื้อหาง
นั่นลังเลยนะ พวกมันแพ็คกันอย่างนี้เลย
โอ้โหเยอะอยู่
ไม่โดนพวก กรมศุลกากรบ้างเหรอ
เฮ้ยระดับนี้แล้ว เชือกฟาง กูใส่ได้ไงเพราะว่ากูอยู่ฮานอย
เออใช่พี่อากาศเย็นนะ
ตัวนี้อยากให้พี่แปงไงนี่
เขียนให้นะ
ใช่ เฟี้ยวแน่นอน
ตาเทค
ซักแล้วเว้ย
โคตรเจ๋งอันนี้ใส่อยู่เมืองนอกอะสบายเสื้อแบบนี้
โคตรเท่เลย
โอ้อยู่นี่อันเดอร์กราวอะไรล่ะ
มันไม่เข้ากับกูหรอกแต่ว่ากู
เอ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย
ก็ซื้อเฮีย โอเค
ลายแม่งเหมือนแบบพวกโพสอะเหมือนแบบ
เหมือนเกาหลีเลย
พวกโพสวง post hardcore อะ
หนังเกาหลีเลยฮะ
ลายแบบเนี้ย
เดฟแมทธิวแบนตัวนี้ไม่มีคนเล่นหรอก
ไม่มีหรอกวงโหย เดฟทิวนเอาเธอ
Incision โอ้โห
เอาเธอแบบเราแดง
เมื่อก่อนไทยบีฟ บ่อยอยู่
เอ้ยมีมวยปั้มอ่ะ
โอ้โหเฮียยังมีปาร์ตอีกอยู่เลย
โอ้โห
เฮ้ย
โคตรแบบนี้เลย
เอาให้ต้องดูดิมวยปั้ม
นี่ไงเหมือนกันเลย
เออ
ฮะ
เหมือนกันเลย
ใช่มวยปั้มเหรอ
ไอ้นี่ มึงไม่รู้จักไอ้นี่เหรอ
เออ รู้จักไม่รู้จักได้ไงอ่ะ
ใคร
ไอ ใครวะต้นโควะหรือใคร
ใคร ต้นโคต้นตีนเลยสัตว์
ใครวะจำไม่ได้
นี่มัน Slayer ไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ชื่ออะไรนะ
อ๋อนึกออกแล้ว
เออ
ชาลีคิงใช่ใช่ใช่
ไม่รู้โอ้โห
แม่งโยนไปกองมวยปั้มเลยสัส
หาเลยลืมชาลีคิงเออ 50
เอาอะไรซิดนี่อีกอ่ะ
นะ ถูกก็ซื้อสิต้อง
นี่เลย
โคตรเยอะอะแลนซิต
ถูก ถูกก็ซื้อ ถุงแกะแล้วมาทางนี้ก็ได้โยนไว้ทางนู้น
นึกออกไอ้ชาลีคิงมันใช้นี่มีซีลิสไงกีตาร์
ตัวนี้
อุ้ย
ไอ้ล็อกเดสงานเก่านะป้ายบิน
มาได้ไงวะจอย
อืม ใช่
ไอ้นั้นได้มา2ตัวมั้งไม่ชินเฮดตัวนั้น
เฮ้ยปักด้วยเหมือนสกาเฟสเลย เหมือนสกาเฟสตัวนั้นเลย
90ตัวนี้
ปัก
ใช่ไหมมันมีกระโหลกเล็กด้านล่างใช่ไหม เนี่ยล็อกเดสงานเก่า
ผมที่เก็บไว้จะแบบแม่งเป็นแบบรอยด่างเลยนะ
เฮ้ย
อืม
วงอะไรวะไม่รู้จักอันเนี้ย
อะไรวะ
ไม่รู้จักท็อปอะไรท็อปดัสเตอร์อะไรเนี่ยไม่รู้จักเลย
อ๋อนี่น่าจะเป็นพวกอะไรอะคัดพังเก่าๆนะ
อืม นี่ฮาโลวีนโคตรดีนะ โคตรสวยเลย แต่ว่ามัน
เดสต็อกไม่ต้องตัวนั้น น่าลายนี้น่าจะมีประมาณ3ตัวนะที่เก็บไว้
เนี่ยเหรอไอโจ
แขนยาวมีตัวหนึ่ง
ก็คือไม่มีหลังเลย
ป้ายแล้วเดลต้า
เดลต้าโฟเวอร์
กล่องนี้มาจากไหนอะพี่ สามกล่องหลังเป็นของอเมริกาไม่มันไม่ของต่างประเทศอ่ะเพราะว่ากูกดทั่วโลกเลยยูเครน
อิมอะไรวะพี่อิมพีเรียลหรืออะไรวะ
ไอร์แลนด์กดแม่ง
เรือสำโรง
เออนี่เราวนสำโรง
วงอะไรวะพี่เอ็มอิมพีเรียลอ่ะหรืออะไร
Immortal ฟอนต์เก่าเลย
เออ เนี่ยเห็นละ MORTL
แต่เคียว
เฮ้ยอ๋ออันนี้อัลบั้มปี92วิทอันเนี้ย
เฮ้ยตัวนี้กูซื้อมาได้ไงวะหรือเขาแถมมาวะ
แหมแน่นอนเห็นปะวิช
อ๋อนี่แถมค่ะ แม่งกูนึกว่าโดนโกงกูเห็นเสื้อนี้กูไม่
สวยนะตัวเนี้ยแบรนด์โคตรชอบเลย
ใช่ตัว
ลายวิทด้วย
นี้น่าจะ deadstock มาเหมือนกัน
ครับ ลาย
โอ้โหเดสต็อกหมดเลยนะ
เอ้ยคนเยอะ
เคอรี่คิงนะเคอรี่คิง
ชาลีคิง
เฮ้ยเล่นเลยเผาดิเจ้าแมนยู
เฮ้ยได้ ว่าอยู่วันนั้นก่อนก็เผาไปแล้ว เฮ้ยเผาดีกว่าแบ็คแฮมวะ
เหี้ย เขาทำราคาได้มึงดูไซส์ขนาดนี้แม่งหายากนะมึง กูลิเวอร์พูลกูยังต้องกดอ่ะ กดเขาเรียกว่าเอา
เฮ้ยเสื้อกล้าม โจ๊กเกอร์อะ
ไอ้จ็อกเกอร์ ไอ้ ที่แสดง The Shining ไง
อืม ของรุ่นใหม่ก็มีนะนี่
ที่แถบนะ
รีวิวเอาใหม่ไง
นี่ POD เปล่าวะ
ใช่
ที่เคเท่ที่หาย
โอ้แม่งตัวนี้ โตโต้ เจมส์เฮดฟิลด์อ่ะ ลอยแม็กให้เลย สี่รู รุ่นร้อย
จำได้นี่มาจากไหน
น่าจะอเมริกา
เรดิโอโฟนิกมาได้ไงวะ เชี่ย
93ไลท์เม็กซิโกมึง search หาใน Google ไม่เจอ
เมียลิเวอร์พูลเอาไปชนกับแมนยูดิ
เสื้อนะ
เมีย เดอะวิทเทน
เคเล่นแขนยาวไหมบ้างอะแขนเล่นแขนยาว
แขนยาวมีอยู่ 3-4 ตัว
เฮ้ย
โคตรเด็ดนะกรตัวนี้
เดี๋ยวจริงแล้วนี่
นี่คืออะไร
เดี๋ยวบอกป้าร้อน
อันนี้นักแสดงตลก
โอ้
ลาย
ตัวนี้กลับซื้อมาใส่แต่แม่งดูไซส์ความยาวเด็ดที่
ดึงได้ผ้าไม่ตายผ้ายืดอยู่
ไม่ต้องเพราะเราเคยดึงแล้วมันก็หดกลับ
อ่ะ
จะขอดึงแค่แบบนิ้วเดียวนะ ดึงมันก็ยืดมาพักหนึ่งอ่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็หดกลับ
โอเคแม่งโคตรกล้าเลยใส่ถุงนี้ด้วย
ไม่ค่อยเจอ
ไม่ มีถุงไอ้นี่เลย
อืม
ใส่ถุงแบบเพียวๆมาก
แต่นี้น่าจะดึงได้ประมาณสัก2 นิ้วอยู่
อ๋อโมผ้าโมผ้า ค่ายแต่งรถโมผ้า
อะไรวะโอ้โห คอมาแบบนี้เจ็บ แผลเว้ย เจ็บกว่าคอแบบเนี้ย
เฮียกู
ไปเกิลมาอีกแล้ว BOD เด้อ
ดูป้ายดิ
ไซส์นี่ไซส์
นะแบรนด์70 ป่ะ
ไซส์วิ่งเลยนะฮะ
ใช่ไหม70นะ
น่าจะ
เจ๊เคดูป้ายดิ
ใช่ใช่ใช่
70 แน่นอนอ่ะ
น่าจะ
คอแบบเนี้ย เฮ้
เสียดายนะป้ายหายนะป้ายเจแอน
โคตรโดนเลยคอแม่งอย่างเงี้ย
น่าเป็นป้ายเจแอน ใช่
มีเสื้อเปล่าโคตรเจ๋งเลยแบบนี้
ปี2000แล้ววะ หน้าปี2000
เบียร์
เหรอ
โคตรเจ๋งเลย
อ๋อนี่ก็วินเทจ
ไฟเฮาส์ไงล่ะ
ไงล่ะเจอไฟเฮาส์ไง
เสื้อดับเพลิงที่โชว์นั้นใช่ไหม กามินคูอ่ะเป็นอะไร ไม่ใช่เอฟิลอาจจะทายซะหน่อย
เป็นแนวฟิล เนี่ย
เอ้ยเมื่อกี้อยู่ตรงนี้เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งใช่ไหม
ดูก่อนนี่มีใครอยู่บ้างอ๋อนี่ซื้อจากเมืองนอกเหรอเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อะไรวะพี่ไม่รู้จักอ่ะนี่
ใช่ใช่ใช่
นี่วงมีเพลดี้คอน นี่มือกีตาร์ POD ใครวะลืมละ จำไม่ได้
ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องขายเราขายยาก
ใครรู้จัก
ขายก็เอาไว้ขิง
ไม่คนรู้จัก
เสื้อวินเทจเยอะนะ
อ๋อนี่ไงยาว
กันได้เจอกันนะ
อ๋อ
เขาฮิตกันนะช่วงเนี้ย
นี่น้ำก่อน
เขาฮิตแต่ว่าเขาไม่ฟังเพลงหรอก
ทำไมเขาฮิตกันนะ
สั่ง <laughs> ไม่ฟังเพลงหรอก
แปลกเลยนะ ถ้าจะต้องฟิล
เอาน้ำเหลือโค้กอ่ะ
ฮิตได้ไงฮิตเพราะอะไรแม่ชี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
คนก็เลยแบบ
แม่ง
ก็เลยแบบ
โคตรงงเลย
ให้
เซนไว้ไม่เจอนานแล้วค่ายนี้
อืม
ใครสิทธิ์ใช่ป่ะพี่ดราก้อนไฟแล้วเนี่ย
And we're gonna be back here on Sunday with fucking Candiria, fucking Neck.
ฮาเล่เหรอหรือ อะไร
And come early, man. Come check out the gospel. Those motherfuckers are alright.
อ๋อที่อันนี้ที่ซื้อเพราะว่ากระดุม
นี่ดีไซน์ แน่นอนตัวนี้9กว่า วันนี้
ตัวนี้ต้องอยู่ในเหตุการณ์มั้งดีไซน์ตัวนี้
พี่ตองนี่ดีไซน์โคตรเจ๋งเลย เนี่ย
เห็นงานแล้วมันแบบ
เห็นปะ94โคตรเจ๋งเลย
ไม่ค่อยชอบงานมัน
ตัวนี้
โหดอะใส่กันยับอะ
มัดเวน
ก็เล่นทัวร์ๆกันไป
หัวลำโพงมีนบุรี
อ๋อ NSYNC
โคตรบอยแบนด์อะ
NSYNC NSYNC
โคตรบอยแบนด์อะ เบอร์เล็กอะไรนะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าโควิดนะจริงๆพอกลับมาปุ๊บกูต้องเอาออกมาสะบัดไง
อ่า เป็นอะไรอ่ะ
ถ้าว่าไอ้เสื้อที่ hardcore รุ่นเก่าที่มันพับเอาไว้อะ
โอ้ย ผมว่ามันไม่เป็นไรหรอกมั้งผมว่าเชื้อมันน่าจะตายแล้วแหละเวลเพจ
จริงมึงไปสัมผัสจริงๆคือโดนกักตัวไงคือเผ็ดอ่ะไม่เอา
จริง
คือไม่มีถุงใหญ่เหรอวะ
หรือต้องแค่แขวน cradle ทุกตัวรวมกันด้านหลังนี่ก็
ก็เยอะแล้วอ่ะ
คนดูนะ
เดี๋ยวพี่ต้องไลฟ์ขายอ่ะพี่
พีซเหรอ
โคตรเยอะ
ร้อยเก่า โอ้50เลยเนี่ย
แล้วพี่เดือน สวยจัง
วงอะไรวะต้อง อ๋อ80
50เลยอ่ะ
เออใช่ใช่ ตัวเล็กนะ
อืม
สีมันแบบเฟด
กำลังบางไงกำลังแบบเปลี่ยนสภาพเป็นมุ้ง
ถอดผ้าถอดมุ้งผ้าถอดมุ้ง
ผ้าถอดมุ้งเออผ้าถอดมุ้ง ผ้าถอดมุ้ง
หนาเปล่า ใช่ ไอ้อันนี้ถ้าเกิดเจอกูก็เก็บนะไอ้สงครามกลางเมืองเกตตี้สเบิร์กอะ
อืมครับ โอเคไป เฮ้ยแม่งฟอนต์แม่งเหมือนแบบ hardcore มากเลย
วินเทจอะ
ออรี่บิ๊กเด
Slayer มาแล้ว นี่ In Flames ว่ะ เฮ้ย ลายแปลกจังเนี่ยมาแบบนี้ด้วย
Framehead นะ Framehead นะ
ครับ
สเก็ตบอร์ดแล้ว
Australian Death Machine
อ๋อตัวนี้ที่ต้อง tag นะ
ไม่มีคนเอาไงไม่มีคนรู้จัก
อุ้ยวงนี้ โอ้ยมาได้ไงวะ
แพท
นี่สายแบบสาย Municipal Waste อะ ตัวเนี่ย เฮ้ย
ก็มีสติ๊กเกอร์แถมด้วยนะ
ขออันหนึ่งนะ
โอ้โหเท่ว่ะ
เอาไหมพี่เอาอ่ะเอาไป
เอาเลยไม่จะติดอะไรก็เอาไปติด
เอาไปติดดี ของแท้วะเนี่ย ไม่นะ
ไม่หรอกไม่แท้หรอก
เอาไปเอาเอเลี่ยนไปพี่ เอานี้อย่าเลยติดหมวกกันน็อก
นี่มี Sevendust ด้วยร้านนี้มีโดโล่ด้วยด้วยว่ะ
อันไหนพี่
เนี่ยกองที่เบสเนี่ย
เนี่ย
แคนิวอล
เอเวนดักเฮ้ยลาย
แคนเบอรี่ยัดเข้ แต่ว่าปี 2000 กว่า
Yeah. Here you go. Come on. Hands up, hands up, hands up. Come up here. Let's go. Come on.
ของโหดยังมีสองลังนะต้อง
โอ้ย
ตัวนี้ก่อน
โดโล ไม่เคยเจอเสื้อเลยนะ
ตัวนี้น่าเป็นกางเกงนั่นแหละแข็ง
หมายถึงกางเกงยีน
มี ดิกอีทั้งตัว
โอ้ยคนโบราณเลยเนาะ
1989
ลีโอ
แม่งใส่ไม่ได้ช่างแม่ง
งาแบร์
มาอย่างนี้
ไม่มาอย่างนี้จริงๆแต่ไม่ได้ข้างในจริง
อ๋อลีโอ ตัวนี้ต้องแท็กหรือโป้งแท็กวะ
เดี๋ยวก็คงเจอ กองตัวเองไง
โอ้โหป้ายท็อปที
เมลีนเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
รุ่น ใช่เมลีน
เย็ดเข้ ไม่เจอนานอ่ะเมลีนอ่ะ
กูเก็บหมดเลยเมลินทั้งเมลินทั้งไอ้แคนเซิลแบทอะไรพวกเนี้ย
โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วแบร์แม่งไม่เจอนานเมลีนมาได้ไงเนี่ย
ในหลังนี้คือดูหมดแล้วใช่ไหม
ชอบไม่ค่อยเจอเสื้อเลยเมลีนอ่ะ อัลบั้มเนี้ยตรงปก
โอ้ Black Dahlia สวยเว้ยตัวนี้
ที่แบรนด์ลง Black Dahlia ลาย Bolt Thrower โคตรเจ๋งอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
โอ้โห
ลา
ชอบนะตัวนั้นอ่ะ
เหี้ยเวรกรรม
เบส ลูกพี่ยงโทรมาอีกทางมา
ว่า แม่งไอ้เหี้ยให้ลงไปซื้อโค้กไอ้สัตว์มึงหายเลย
งงเหรอ
โค้กมีน้ำแข็งไม่มีแต่โค้กเย็นอยู่ในตู้เย็น
กินโค้กเลย
โคเหลือง
อีกตัวนึงสีอะไรนะ
ฮะ
อีกตัวนึงสีอะไรนะของพี่
โอ้ย
สีดำ
สีดำอ่ะ
ได้กลิ่นถึงนี้เลยเหรอ
ฮะ
ได้กลิ่นถึงนี้เลย
เหมือนกัน
ไอ้เคโคแฮมเบอร์สีเหลืองโอ้โห มีครบทุกสีเลย
เพิ่งได้สีแดงมาอีกตัวนะแต่ไม่ใช่ลายนี้ เพิ่งปิดเมื่อวานเองนี่หว่าตัวนี้
โห ไวยัง
นี่เหรอ เออ ต้องตัวนี้แขวนได้นะเว้ยเนี่ย
Stick around, man. This could get interesting.
OVP แต่ว่ามันเป็นงานรุ่น 2,000 กว่า 2,400 มั้ง
นี่แบบ แม่งแบบอุ้ยมาแล้วไลเกอร์โอ้โหไอ้เค
ไลเกอร์มันแบบเล่นแบบโหดไงเหมือนพวกไอเลดอะไรพวกนี้
แบบ hardcore metal ไง
เออ
ไม่ค่อยเจอด้วยวงเยอรฝั่งเยอรมันอ่ะ
แล้วได้นี้ด้วย
ใช่
ส่งผิดแล้วตัวนี้
นี่แหละ
เรื่องอะไรก็ไม่รู้
รู้จักอยู่
ส่งคนละซองพี่แสดงว่า
ตัวนี้ก็ปิดมาแรงเหมือนกันแต่ว่ามันงานยุโรปไงเลยต้องเก็บ
อ๋อนี่ไม่ใช่ไปถุงนี้เว้ยที่มีไลเกอร์อ่ะ อันนี้อ่ะถุง DSL เนี่ยแหละที่มีไลเกอร์
อ๋อ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ตัวแขนยาวใช่ไหม
มีแขนยาวตัวนึงเนี่ยตัวเนี้ยกับไลเกอร์ใช่ไหมสองตัว
ไฟเนอร์ทีท
โอ้โห
ซิปด้วย
มอต้มเห็ด
มอเตอร์เฮดนี่น่าจะมีประมาณเกือบ30ตัวแล้วมั้ง
นี่ครับอีกแล้วเอง
ไม่ใช่แบบประมาณปี2000กว่านี่เนี่ย
ไปทางนี้
นี่เหรอ
โอ้โหนี่สาย โหดสายโหด Hate Eternal
นี่
อันนี้กายคอ
โอ้ยที่ตัดแขนมาด้วย
เอ้ยไม่ใช่กายคอนี่วงอะไรวะ
เอ็กซ์คุมเม
เออ
2003